ใจมากๆ แล้วหนูคิดว่าปีนี้ไม่ใช่ปีเดียว ปีหน้าเราต้องเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง ทีมงานบ้านเพชรวิเชียรทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านบารมีทุกคนนะคะ ทั้งสองบ้านนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านเดียวกันนั่นแหละค่ะ
สุดยอด
ทั้งผู้ประสานงาน จัดแจงทุกอย่างโอ้โห ทีมงาน
สีน้ำเงินเบาๆหน่อยสีน้ำเงินเบาๆหน่อย
ขอบคุณลืมเสียไม่ได้เลยขอบคุณพ่อแม่แล้วก็พี่ งานนี้ จะมี ไอเดียดีๆหรือจัดขึ้นมาไม่ได้ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าหากว่าไม่มีผู้ประสานงานขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขยของหนู แล้วก็พี่สาวคนโตด้วยค่ะ
น่ารักของเรานั่นเองนะครับ
อยู่ไหนแล้วล่ะ ขอ
พี่บุ๊คพี่กิ๊กคนเก่งของเรานะครับ
อยู่ไหน พี่บุญแล้วก็ พี่บุญพี่เขยแล้วก็พี่กิ๊กพี่สาวคนโตนะคะก็ประสานงานจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างพี่ชายก็จัดแจงเรื่องลิเก นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันเราสามคนพี่น้องทำแบบนี้มาเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพ่อที่ มีงานไหว้ครูใหญ่ขนาดนี้
ปรบมือหน่อยแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวลองเก็บไว้ร้องปีหน้าบ้าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจจาก PBFC จากทุกๆด้อมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของศิลปินบ้านบารมีนุแนทนะคะด้อมคู่บ้านนุ่นเนตรบ้านขวัญใจ นะคะบ้านเติ้ลโนออนหรือทุกๆด้อมของ ศิลปิน ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องออยตีชดานะคะแล้วก็ ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรจะขอบคุณก็จริงๆแล้วหนูอยากให้เจอกันแบบนี้ในทุกๆปีนะคะหนูหวังว่าปีหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ หนูจะจัดงานไหว้ครูให้พ่อให้ได้ค่ะ
นอกจากคำพรขอให้พี่น้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทั่วหน้าถึงตากันพุทธังคุ้มครองให้ท่านได้ผ่องใส ธรรมังให้ลาภยศปรากฏสีสังฆังให้รุ่งเจริญเงินทองมีจากลูกหลานเพชรวิเชียรบ้านบารมีนี้ขออวยพร ขอบพระคุณมาก